ก่อนจะชมคลิปนี้นะครับ ขอให้ทุกคนไว้อาลัยกับการจากไปของเดียโก้โจต้าเนื่องด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ เพราะว่าฟุตบอลมันไม่ใช่แค่ฟุตบอล ขอไว้อาลัย3วินะครับ ขอบคุณมากครับ ศึกนี้ไม่มีทางผ่านง่าย เชลซีเต็งหนึ่งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อหน้าคนทั้งโลก เสียงนกหวีดเป่านัดแรกเกมก้องไปทั่วสนาม เชลซีในฐานะเต็งหนึ่งของศึกสโมสรโลกกำลังเผชิญหน้ากับศึกหนักในรอบ 8 ทีมสุดท้าย คู่แข่งจากบราซิลก็คือพาลเมรัสไม่ใช่แค่ทีมธรรมดา แต่เป็นกำแพงเหล็กที่พร้อมปิดทุกช่องทางและการสวนกลับด้วยความเร็วแสง พวกเขาคือทีมที่เล่นด้วยหัวใจเต็มเปี่ยมและวินัยไม่มีวันหยุดพัก พร้อมสาดลูกหนักใส่ทุกทีมที่เข้ามาท้าทาย กำแพงเหล็กแห่งละตินอเมริกาพาลเมรัสคือทีมที่มีเกมรับเข้มข้นที่สุดทีมหนึ่งของโลก ปิดช่องว่างในแนวรับได้เนียนกริบจนคู่แข่งเจาะได้ยากมาก พวกเขามีเกมสวนกลับที่ฉับไวและจัดจ้าน จังหวะสวนกลับเต็มไปด้วยความอันตรายและความแม่นยำสูง เชลซีต้องระวังในทุกจังหวะ ไม่ปล่อยให้ช่องว่างให้พาลเมรัสนั้นเล่นงานเด็ดขาด จุดแข็งของพาลเมรัสที่เชลซีต้องรับมือ เกมรับที่เหนียวแน่นและยืนระยะสูง พาลเมรัสยืนแนวรับกันดีจนหาช่องเจาะยาก ส่วนเกมสวนกลับรวดเร็วและแม่นยำเนี่ยทุกจังหวะสวนกลับคืออันตรายถึงชีวิต วินัยเต็มร้อย นักเตะพาลเมรัสสู้จนถึงวินาทีสุดท้าย ครองบอลนิ่ง รักษาความเยือกเย็นแม้จะโดนกดดันสูง ส่วนแนวรุกที่เต็มไปด้วยสปีดและเทคนิคเนี่ยพร้อมป่วนเกมรุกของคู่แข่งเสมอ จุดอ่อนที่เชลซีต้องใช้เป็นโอกาส สมดุลเกมรับที่มีโอกาสเสียเมื่อถูกกดดันต่อเนื่อง เชลซีต้องเร่งสปีดจังหวะบอลและเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อสร้างความสับสน เกมรับกลางอากาศที่ยังไม่แข็งแรงพอของพาลเมรัส ลูกตั้งเตะคือโอกาสทองที่เชลซีต้องใช้ให้ได้เป็น แดนกลางยังด้อยกว่าทีมยุโรปบางทีม คุมแดนกลางให้ดีคือหัวใจสำคัญของชัยชนะของเชลซี ส่วนเกมรุกของพาลเมรัสพาการสวนกลับและปีกมากเกินไปเนี่ย เชลซีต้องเพิ่มมิติด้วยการเจาะตรงกลางและเปลี่ยนช่องบ่อยๆ นี่คือจุดอ่อนที่เชลซีต้องใช้ให้เป็นโอกาส ส่วนแผนเด็ดที่เชลซีต้องใช้สยบพาลเมรัส ครองบอลและเดินเกมช้าๆ ดึงกองหลังพาลเมรัสออกจากตำแหน่ง สลับสปีดบอลและใช้บอลจังหวะเดียวเปิดช่อง ใช้ปีกสปีดจัดลุยริมเส้นและตัดเข้ากลาง เชลซีต้องสร้างความสับสนและดึงแนวรับคู่แข่งออกไป ส่วนการเพรสซิ่งสูงทันทีหลังเสียบอลเนี่ยป้องกันไม่ให้พาลเมรัสนั้นเริ่มสวนกลับได้สะดวก เน้นลูกตั้งเตะและฟรีคิกเป็นอาวุธเด็ด เชลซีต้องส่งบอลเข้าหานักเตะที่สูงและแข็งแกร่งในกรอบเพื่อต้องการยิงประตู รักษาความเข้มข้นและสมาธิ 90 นาที เชลซีต้องไม่ประมาทแม้ในช่วงเวลาที่ได้เปรียบแล้วก็ตาม หัวใจเด็ดที่จะช่วยให้เชลซีคว้าชัย เปลี่ยนจังหวะเกมฉลาดๆเพื่อสลับความเร็วและชะลอความเร็วของเกม มันจะทำให้แนวรับของพาลเมรัสเนี่ยจับทางได้ยากและเปิดโอกาสให้แนวรุกเข้าโจมตีช่องว่างได้ ต่อมาก็คือกดดันสูงจากแดนหน้าที่ไม่หยุดหย่อน เชลซีต้องเพรสซิ่งตั้งแต่เริ่มเกมเพื่อบีบคู่แข่งให้เล่นผิดพลาด การเล่นด้วยความดุดันสร้างความกดดันเนี่ยจะลดความมั่นใจของพาลเมรัส และสลับเปลี่ยนตำแหน่งบทบาทของผู้เล่นเชลซีต้องทำให้เกิดความสับสนและฉีกแนวรับของพาลเมรัสนั้นออกเป็นชิ้นๆเพิ่มมิติด้วยการเติมขึ้นของกองกลางและริมเส้นหรือไม่ก็เป็นการยิงไกลตั้งแต่ตรงกลาง ปิดฉากบทพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่เนี่ยนี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลแต่คือการพิสูจน์ว่าทำไมเชลซีถึงเป็นเต็งหนึ่งพวกเราต้องแสดงให้เห็นให้โลกเห็นว่าต้องรับมือกับความกดดันทุกอย่างและพร้อมก้าวขึ้นเป็นแชมป์สโมสรโลกอย่างแท้จริงนี่คือรอบ8ความเข้มข้นความท้าทายและความสนุกกำลังจะระเบิดในสนามนี้แฟนบอลทั้งโลกรวมถึงเราจ้องมองว่าเชลซีจะผ่านด่านพาลเมรัสได้หรือไม่ เตรียมให้สุดเสียงว่าเราต้องชนะ พาลเมรัสให้ได้